ครับตอนนี้เราก็อยู่กับน้องบี้เนาะก็เป็นเจ้าของ Z900 คันนี้นะเพื่อนๆก็อยู่ที่เมืองพลนะก็เดี๋ยวพาดูธุรกิจของน้องบี้หน่อยน้องบี้ก็ขายของด้วยก็เป็นร้านพวกเสื้อผ้าหมดเลยทุกอย่างแล้วก็เป็นพวกชุดนักเรียนทุกอย่างเลยอยู่ตรงไหนของเมืองพลเนี่ย
ติดบขสครับข้างร้านพอพาณิชย์ไปเลย
ตรงข้ามที่เป็นแบบว่าเส้นทุกอย่างเกี่ยวกับพวกชุดนักเรียนที่กำลังจะเปิดเทอมนะเพื่อนๆแล้วก็ติดกับบขสนั่นเองก็จะเป็นร้านทุกอย่างเลยมีชุดนักเรียนมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็จะเป็นรถของน้องเขาเองนะก็เป็น Z900 ตัวนี้ก็ได้เป็นมือสองมาซึ่งเดิมๆเนี่ยเพื่อนๆมันจะเป็นสีเขียว เขียวดำก็คือไม่ใช่เป็นตัว SE หรือตัว Limited เนาะตัวนี้เป็นปี 2017 เนาะน้องเขาก็เลยบอกว่าจัดการให้มันเป็นตัว Limited เลยโดยการทำสีเองแล้วก็ตัวที่เห็นคาร์บอนเยอะๆอย่างเงี้ยก็เป็นงานหุ้มของเขาเองเนาะก็มีผ้าหุ้มอยู่แต่ว่าแลกเกอร์มันยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แต่ถ้าน้องบี้บอกว่าถ้าเพื่อนทำเนี่ยรับรองเนียนก็รับหุ้มเป็นชิ้นๆไปเลยอยากเอามาหุ้มอะไรเงี้ยก็ถอดมาหุ้มได้เลย แล้วก็ ใช้ยางลายแปลกมากส่วนใหญ่จะเห็นแต่ลอตโซ่ทูอันนี้น่าจะ อะไรเนี่ย อ๋อ Metzeler ไอช้างมันไงใช้ดีไหมหนึบปะ
ก็ดีครับเข้าโค้งดีนิ่มเลย
แถวแต่ว่าขอนแก่นบ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีไอช้างให้เลือกเท่าไหร่
ไอ้นี่ที่แรกผมใช้เป็นรถโซ่ทูแล้วครับแต่ผมมากลับมาจากแม่กำปอนแล้วยางมันหมดพอดี
อืม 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 อืมเลยต้องเปลี่ยน
เลยเปลี่ยนมาอยู่
เอาแค่ข้างเดียว
หนองคาย
แล้วข้างหน้าเป็นอันนี้อยู่ก็เหมือนคู่หนึ่งเลยนะเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่ครับเป็นคู่ครับ
คู่เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
คู่หนึ่ง8,500
8,500ก็ถือว่าพอฟัดกับ คอนติประมาณ 9,900ใช้ดีเนาะ
นิ่มครับ
นิ่มเลย
เข้าโค้งก็หนึบดี
ใช้ได้เนาะร้อนเร็ว ร้อนเร็ว แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นหุ้มคาร์บอนหมดเลยนะเพื่อนๆหัวแบบหัวคาร์บอนมาเลยดุๆเลยแล้วก็เป็นโช้ค upside down อันนี้ไม่โบ้นี่โบ้สติ๊กเกอร์
ใช่มันมากับรถครับ
ใช่ไหม มากับรถ อ๋อแต่ว่ามันเป็นแบบว่าเหมือนมีสติ๊กเกอร์นะเพื่อน
ใช่
ก็น่าจะเป็นปั๊มเดิมทำสี แล้วก็มันบอกทำให้ดูดีขึ้นนะ แล้วก็มีท่ออกไก่ด้วยอกไก่ก็คือไปอย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลย
อกไก่นี่หล่อเองครับ
ทำเอง โอ้โหงานไฟเบอร์เองเลยนะนี่
อยู่บ้านหล่อไฟเบอร์
มีบล็อกอยู่ปะ
นี่
มีบล็อกอยู่ถ้าทำขายเท่าไหร่เนี่ย
รวมหุ้มคาร์บอน2,500
2,500น้องเขารับออเดอร์นะเดี๋ยวท้ายคลิปผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกาดหม้อน้ำนะเพื่อนๆ แล้วก็ไล่มาฝั่งนี้โซ่สเตอร์โอ้ไฟเลี้ยวก็แต่งแล้วเรียบร้อยมือคลัตช์มือเบรกของอะไรนี่ ก็งานทั่วไป
งานทั่วไปติดรถมา
แล้วก็เป็นกระปุกของ Racing Boy เนาะ ก็ถือว่าโอเคของก็คือพอใช้เลยอะประมาณนี้
มาเก็บเองส่วนมากมีแต่คาร์บอน
เนี่ยแต่อกเขาสวยนะนี่ แล้วก็มีการล้มถามว่าการล้มอย่างนี้มันใช้ได้จริงไหม
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่นะ
ถ้าไม่มีวันนั้นคือแตกครับตรงนี้
ก็น้องเขาโดนตัดหน้านะเพื่อนๆแต่ว่าเนี่ยเขาเก็บงานกลับมาหมดละ นี่ก็ประมาณนี้
ได้นิดหน่อยมือ
นิดๆหน่อยๆก็คืออาจจะไม่เนียนเท่าไหร่
มันยังไม่คล่องมือมันยังขัดไม่ได้
มือซ้ายมันยังแบบ ไอ้นี่อยู่นะยังมีอาการอยู่
หลังมือหัก
แต่ก็คือเพิ่งยังพอขับได้อยู่ แล้วก็ยังใจรักอยู่ไม่งั้นเนี่ยซ่อมขายแล้วล่ะอันนี้นะเราพูดกันตามตรงเนาะ แล้วก็ไล่มาฝั่งนี้ มีท้ายสั้นด้วยแม่เหล็กพับได้ไหมเนี่ย
ว่าครับยิงตายไปแล้ว
อ๋อยิงตายไปเลยนะ
พอมัน
แต่ว่า
บางทีเวลาแม่เหล็กมันขับไปเร็วๆบางทีมันพับลงมาชนกับล้อมันบุบมันนี่มันบุบรอยบุบบ่อย่
ก็ต้อง อ๋อ นี ก็มีทั้ง
แม่เหล็กไม่ค่อยดี
ถ้าแม่เหล็กดูดไม่ดีก็สำหรับสายพับได้ทั้งหลายมันก็จะมีอาการอย่างนี้นะเพื่อนนี่ แล้วก็ กระเด็นแน่นอนถ้าเจอฝนนะก็ต้องยอมแลกนะแต่ความมันดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลย แล้วก็ไล่มาก็เป็นพวกนี้ก็หุ้มเองหมดเลย
แต่ถ้าอยากได้ชุดครอบอาร์มก็มีนะครับ
ชุดครอบอาร์มของเราก็มีเนี่ยเซ็ต
เป็นคาร์บอน
เป็นคาร์บอนเลยเนาะ
ทำเสร็จแล้วเรือลงไปแล้ว
แล้วก็มีโซ่สเตอร์ ก็เป็นงานจอมไทยบ้านเราธรรมดาแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นของฟากี้ ตัวนี้นะก็คือของเขาหมดเลยเนาะ นี่ก็เป็นของงานบ้านเขาหมดเลยเนาะ
แต่ตัวนี้ซื้อมาเปลี่ยนเอาปกติมันเป็นตัวเดิมมา
ฟากี้ดูสวยนะก็ดูได้นะแพงไหมฟากี้เนี่ย
7,000 นิด
7,000 นิดๆก็ถือว่าโอเคนะงาน สวยอยู่ฟังเสียงท่อหน่อยไหม เปิดสตาร์ทได้ไหม
นิ่ง
เดี๋ยวรอกุญแจก่อนนะเพื่อน ก็เป็นโครงแดงหมดเลยส่วนปั๊มล่างตัวนี้ก็ใช้เป็นของ Racing Boy นะ งานจีนแต่ว่ามันก็ดูดีอ่ะดูแบบดูสวยกว่าเดิมแน่นอนนะเพื่อนแล้วก็นี้ก็เป็นของฟากี้นะไล่มา ก็เป็นแนวทางนะสำหรับใครที่ขับรุ่นนี้อยู่นะเพื่อน แล้วก็ ขับช้าๆนะเพื่อนเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะอันนี้น้องๆเขาโดนตัดหน้ามา คู่กรณีให้แค่10,000 เดียวอ่ะ ซ่อมเองเนี่ยหมดเยอะกว่าร่างกาย
ซ่อมเองหมด 48,000
หมด 48,000แต่ได้แค่10,000 เดียวอ่ะคู่นี้บอกว่า เอาไม่เอาก็อีกเรื่องหนึ่งออกแนว
มี
แบบว่าประมาทร่วมไปเลยอ่ะใช่ไหม
ไม่ประมาทร่วมหรอกครับ มีปัญญาช่วยแค่นั้นมันบอกอยู่
พูดอย่างนั้นเลยเหรอเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะ อันนี้เดินเบาตอนเช้าเช้าแรก วอร์มก่อน พุ่งอยู่นะ โอ้900แม่งแรงว่ะ ปึ๊บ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  ดีอยู่ตรงนี้แม่ง
น่าจะประมาณ 1,500 1,700
งานสวยนะ
ครับ ไม่มีเวลาทำ ช่วงนั้นช่วงหน้าอย่างเงี้ย
เครื่องเขานิ่งดีว่ะ ถ้าเป็น650เนี่ยตรงนี้ดังละ โซ่ดังละอันนี้ยังไม่ดังเลยนะโซ่เขานิ่งมากเลย รอบเดินปกติมากเลย ขอลองเร่งนิดนึงนะ ดับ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 เดี๋ยวเขาว่าเอา ก็ออกแนวบอกว่าท่อยาวอ่ะก็นุ่มๆเงียบๆก็ไม่แผดเท่าไหร่เข้าด่านพอได้ก็ต้องลุ้นเอา นี่อันนี้ก็เป็นงานที่น้องเขาขายนะนี่เพื่อนๆเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้เผื่อใครสนใจเต็มลำประมาณนี้นะ ก็อย่างที่คุยกันไว้ถ้าสมมุติโดนตัดหน้ามาอย่างน้องเขาเนี่ยโดนตัดหน้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย ความเร็วที่โดนตอนนั้นเป็นไงเท่าไหร่โดนเยอะไหม
80เนี่ย
80แล้วคิดดูเพื่อนๆถ้าสมมุติมันหนักกว่านั้นน่ะ เนี่ยซ่อมไป40,000แล้วอ่ะเพื่อนๆยังออกมาไม่เนียนเท่าไหร่ ก็ยังเห็นร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะก็เปลี่ยนเฉพาะแบบบางชิ้นน่ะถ้าไปที่ร้านน่ะคิดดูจะหมดเยอะขนาดไหน ก็โชคดีที่แข้งไม่แตก
40,000นี่คือทำเองนะ
ทำเองนะเพื่อนไม่มีอะไรมากก็จะมีร่องรอยนิดเดียวโชคนึง
ก็ไอ้ถังนี่มันก็บุบเข้าไปเลย
อ๋อเราก็คือส่งรถยนต์เลย
ส่งไอ้ถังนี่ส่งร้านเพื่อนทำให้
ส่งไหน ร้านเพื่อนก็คือเคาะตีออกมา
500
อันนี้ก็เหลือเก็บสีได้เล็กๆน้อย
ใช่ ก็เหลือไล่เก็บ
ๆก็คือไปทั้งแถบซ้ายอ่ะเนี่ยว่า
แถบซ้ายไป
แถบซ้ายเนี่ยไปง่ายๆไปหมดเลยนะเพื่อนๆถือว่าโอเคนะเป็นบทเรียนนะ
ชุดหน้านี่แตกหมด
แต่ว่า แผงคอก็คือยังนิ่งอยู่ศูนย์ยังได้อยู่เพราะว่ามัน ล้มแบบชนกันไปนิดนึง แล้วมันช้ำใจนะเพื่อนๆตรงที่คู่กรณีให้แค่10,000เดียวโอ้โหเอาไม่เอาก็คืออีกเรื่องนึงเพราะว่า
วันนั้นถ้าไม่มีการสะบัดนี่น่าจะหนัก
เอามีเอาถอดออกไป
การสะบัดมันช่วยมันหักเลย
อ๋ออยู่ตรงไหนหักไปเลยใช่ไหม
ขาจับหัก
การสะบัดก็ช่วยไปเยอะนะออกแนวคู่กรณีว่าเขาก็รถเขาก็เจ็บเหมือนกัน แสดงว่าประกันหรือตำรวจก็ตีไปประมาทร่วมไป
เขาไม่ประมาทเลยผมขับทางตรงเขาออกมาจากทางข้าเองมาจากโรงเรียน
ขับทางตรง ทาง ข้างๆแสดงว่าเขาก็ผิด
แล้วทีนี้มันจะเป็นจะคว่ำถนนแต่มันตรงนั้นไม่ใช่คว่ำคือจะไปยกคว่ำเกาะกลาง
อ๋อ ก็คือลักไก่ยูเทิร์น
ลักไก่ยูเทิร์น
อันนี้ก็มาโดนเราเต็มๆก็ประมาณนี้
เพื่อ คุยกันช่วย 20,000ไปมาเงียบ
ก็
จ่ายมา10,000ไปแล้วก็เงียบไปเลย
เป็นกำลังใจให้น้องเขานะ อ่ะเบอร์โทรฝากร้านหน่อยเผื่อใครสนใจมาอยู่ตรงนี้เลยข้างโรงหนังเข้ามาซื้อ
098
น้องเขาได้นะ098
286
286
1707ครับ
1707 ก็ติดต่อน้องชื่อเล่น
บี้ครับ
น้องบี้ได้เลยนะ อยากได้ชุดนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย บอกว่ามาจากช่องพ่อน้องไอคิว เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้
เดี๋ยวราคาส่ง
แล้วก็ถ้าจะมางานคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยบอกน้องเขาเลย เดี๋ยวน้องเขาอยากได้ชิ้นไหน add ไลน์คุยกับน้องเขาได้ เบอร์โทรก็คือ ID ไลน์อันเดียวกัน
ครับ
เดียวกันเลย โอเค คลิปนี้ไงขอบคุณน้องบี้มากครับขอบคุณครับนี่